สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ Fresh จะมารวมบัตรเครดิตสาย cashback ที่ควรมีในปี สองพันยี่สิบสอง ให้ดูกันค่ะ ใครที่เป็นสาย cashback ชอบกันได้เงินคืนนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Fresh เคยทำคลิปรวมบัตรเครดิตสาย cashback เอาไว้ครั้งหนึ่งนะคะ โดยครั้งนั้นเนี่ย Fresh ได้รวมเอา สาม บัตรนะคะ ที่เป็นสาย cashback pure ๆไว้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะผ่านมาประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ เราก็มีบัตรเครดิตใหม่ๆออกมาหลายใบนะคะ รวมถึงมีบางใบที่ Fresh เนี่ยได้ไปทดลองใช้มามากขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามคำเรียกร้องว่าบัตรเครดิตสาย cashback ที่ควรมีในปีนี้คือบัตรอะไรบ้างค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะ Fresh ก็ได้รวบรวมเอาบัตรสาย cashback ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรที่เป็นสาย cashback pure ๆนะคะ หรือว่าบัตรที่อาจจะมีทั้งแต้มและ cashback แต่ว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของ cashback เนี่ยเข้ามารวมไว้ด้วยค่ะ จากที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะมีบัตรอัปเดตจากคลิปเดิมไม่กี่ใบนะคะ แต่รวมไปรวมมาเนี่ยวันนี้นะคะ ทั้งหมดที่เฟรชจะรีวิวเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละใบกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ใบแรกนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากบัตรเครดิต KbankLinePoints ใบนี้ค่ะ บัตรใบนี้นะคะ ก็เป็นบัตรขวัญใจหลายๆคนมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเปิดตัวมา เพราะว่าเขาให้ point back สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ point back สามเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ก็ยังให้ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี หกห้า นี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะลดลงจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ จนถึงมิถุนายนปี หกหก ค่ะ โดยบัตรเครดิตใบนี้นะคะ เขาก็ให้เราได้รับ point back แทบทุกการใช้จ่ายเลยค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาก็มีการเปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่างนะคะ โดยรายการที่จะไม่ได้รับ point back นะคะ อย่างเช่น รายการจ่ายค่าสาธารณูปโภคนะคะ รายการหมวดประกัน การบริจาคเงิน การซื้อทองคำนาฬิกาเครื่องประดับอัญมณีต่างๆนะคะ แล้วก็หมวดการเติมน้ำมันด้วยค่ะ และยังมีอีกบางหมวดนะคะ ที่เขายกเว้นการให้ point back ไปแล้วค่ะ ก็ต้องลองเข้าไปศึกษาอ่านเงื่อนไขของเขาให้ดีก่อนใช้งานนะคะ เพื่อที่จะได้รับ point back ตามที่ต้องการค่ะ ถึงแม้ว่าบัตรใบนี้นะคะ เขาจะมีเงื่อนไขการให้ point back ที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ แต่เฟชยังคิดว่าสำหรับการใช้จ่ายทั่วไปในการกินเที่ยวช็อปปกติของเราเนี่ย ก็ยังคงได้ point back สูง สามเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ถือเป็นบัตรที่คุ้มแล้วก็ควรมีสำหรับสาย cashback อยู่ดีค่ะ นอกจากการใช้จ่ายกินเที่ยวช็อปทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนำบัตรใบนี้ไปใช้ใน ไลน์ Shopping นะคะ ก็ยังจะได้ point back เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยเขาให้ point back เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมแล้วเป็นสูงสุดถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และใน ไลน์ Shopping นะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะ ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแจกคูปองนะคะ หรือว่า point พิเศษนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใน ไลน์ Shopping ดูอีกทางนึงนะคะ ต่อมาใบที่สองนะคะ ก็คือบัตรเครดิตน้องใหม่ที่เปิดตัวมาในปีที่แล้วเหมือนกันค่ะ คือบัตรเครดิตกรุงศรีนาวใบนี้ค่ะ บัตรใบนี้นะคะ เขาก็เป็นบัตรที่ออกแบบมาสำหรับยุคใหม่เลยนะคะ เป็นบัตรที่จะให้ cashback ในหมวดออนไลน์ค่ะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเขาให้ cashback สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เป็นประจำนะคะ ก็ควรจะมีใบนี้ค่ะ โดย cashback ที่เขาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ก็จะให้สูงสุดถึงเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ ซึ่งคิดเป็นการใช้จ่าย หกพัน บาทในหนึ่งรอบบิลนะคะ เราก็จะรับ cashback เต็ม max ที่เขาให้ค่ะ โดยการคำนวณ cashback ของเขานะคะ เขาก็จะให้ cashback ทุกๆ ห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆก็ต้องคำนวณยอดการใช้จ่ายให้ลงตัวนะคะ เงื่อนไขเพียงเล็กน้อยของบัตรกรุงศรีนาวใบนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่ให้ cashback ในหมวดประกันแล้วก็หมวดท่องเที่ยวนะคะ ส่วนการใช้จ่ายอื่นๆในออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็จะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยค่ะ พอพูดถึงบัตรกรุงศรีนะคะ ก็จะมีบัตรกรุงศรีอีกใบหนึ่งที่สาย cashback ควรมีค่ะ แล้วก็เป็นบัตรขวัญใจของใครหลายๆคนมานานแล้วนะคะ คือบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice ใบนี้ค่ะ บัตรกรุงศรี First Choice นะคะ เป็นบัตรที่เขาให้ทั้งแต้มแล้วก็ cashback ในบัตรเดียวเลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละช่วงเวลานะคะ เราก็จะต้องคอยเข้าไปอัปเดตว่าในช่วงเดือนไหนเนี่ยมีโปรโมชั่นการให้ cashback ยังไงค่ะ โดยโปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้ของเขานะคะ ก็คือจะให้ cashback สูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในหมวดการใช้จ่ายต่างๆที่แทบจะครอบคลุมทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ โดยเขาจะให้ cashback เป็นขั้นบันไดนะคะ ยิ่งเราใช้เยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้ cashback เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะคะ จะได้ cashback อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะได้ cashback สองเปอร์เซ็นต์ และสำหรับการใช้จ่าย แปดหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ cashback อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ เขายังมีโปรในการเพิ่มเงินคืนให้อีก ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้จ่ายครบตามเงื่อนไขที่เขากำหนดค่ะ นอกจากโปรคืนเงินอันนี้นะคะ บัตรเครดิตกรุงศรีเนี่ยก็ยังขึ้นชื่อเรื่องโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูใน YouChoose นะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนโปรโมชั่นให้ครอบคลุมการใช้งานของเราเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับโปรโมชั่นซ้อนกันหลายเด้งเลยนะคะจุดเด่นอีกอย่างของบัตรเครดิตกรุงศรีนะคะ ก็คือเราสามารถเข้าไปกดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนได้เองในแอปพลิเคชันเลยนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกแล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนค่ะ สำหรับบัตรกรุงศรี First Choice ใบนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยเขามีการเปลี่ยนเงื่อนไขในการยกเว้นค่าธรรมเนียมนะคะ จากเดิมคือมีการใช้จ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปี แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ห้าหมื่น บาทนะคะ ใครที่ใช้จ่ายด้วยบัตรใบนี้อยู่เนี่ยก็ลองคำนวณว่าตัวเองสามารถใช้จนครบแล้วก็เวฟค่าธรรมเนียมได้ไหม หรือถ้าเกิดว่าใช้ไม่ครบยังไงก็คงต้องลองโทรไปขอยกเว้นค่าธรรมเนียมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice ใบนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยทาง First Choice เขาก็เปิดตัวบัตรใหม่ออกมาค่ะ ก็คือบัตร XU by First Choice นะคะ ซึ่งบัตรเครดิต XU นี้นะคะ จะเป็นบัตรเครดิตแบบดิจิตอลนะคะ เราจะไม่ได้รับบัตรใบจริงค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการบัตรเครดิตรูปแบบใหม่เลยนะคะ ใครที่สมัครบัตร XU มาลองใช้แล้วนะคะ ก็ฝากมารีวิวให้ฟังด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ใบถัดมานะคะ ก็เป็นบัตรยอดฮิตใบหนึ่งในกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตเลยค่ะ ที่มีเพื่อนๆคอยมารีวิวแล้วก็ป้ายยากันอยู่ตลอดเวลานะคะ เราเฟชเนี่ยก็ได้สมัครแล้วก็ทดลองใช้จริงมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือบัตรเครดิต Tomorrow by ยู โอ บี ใบนี้นะคะ บัตรใบนี้เนี่ยเป็นบัตรที่เหมาะกับสาย cashback นะคะ เพราะว่าเขาให้ cashback เนี่ยสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบห้า ร้านดังนะคะ แล้วก็ยังมี cashback อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในหมวดการใช้จ่ายต่างๆค่ะ โดยการให้ cashback ของเขานะคะ เขาอาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะคะ ที่เราต้องทำตาม ซึ่งใครที่ยังไม่มีบัตรใบนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันจะซับซ้อนหรือเปล่านะคะ ที่ต้องทำตามเงื่อนไขเพื่อให้ได้รับ cashback กลับมา แต่พอได้มาทดลองใช้จริงๆแล้วนะคะ เงื่อนไขของเขาเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เราเนี่ยจะต้องได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ในแต่ละเดือนค่ะโดยการที่จะได้รับ cashback สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแต่ละหมวดที่เขากำหนดเนี่ย เพียงเรามีการโอนเงินนะคะ แล้วก็จ่ายบิลแค่อย่างละ สอง ครั้งต่อเดือน เราก็จะได้รับ cashback สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ใน สาม หมวดที่เราเลือกได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ นอกจากโปร Cashback สามเปอร์เซ็นต์ ของ Tomorrow นะคะ เขายังมีโปรในการให้ Cashback สูง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบห้า ร้านดังด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นโปรที่ให้ Cashback เยอะมากๆเลยนะคะ สูงสุดเนี่ยเราสามารถได้รับเป็น voucher กลับมาสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการรับเป็นเงินคืนนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่ง สิบห้า ร้านดังของเขานะคะ ก็เป็นร้านที่เราเนี่ยน่าจะได้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วในแต่ละเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของออนไลน์นะคะใน Shopee Lazada หรือว่าการนำบัตรไปเนี้ยไปผูกกับแอป Wallet ต่างๆนะคะ อย่างเช่น True Money Dolphin หรือว่า ไลน์ Pay ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครชอบซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ใน Tops Supermarket ก็สามารถนับรวมยอดเพื่อได้รับโปร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ด้วยนะคะ โดยเงื่อนไขของเขานะคะ คือเราจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ครบ หกพัน บาทต่อเดือนนะคะ เพื่อที่จะได้รับ cashback สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ cashback สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะคำนวณมาจากยอดใช้จ่ายทุกๆ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่คำนวณรวมกันมาจาก สิบห้า ร้านที่กำหนดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รับ cashback เป็นเงินสด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็สามารถแบ่งการใช้จ่ายเป็น สามพัน บาทที่ สิบห้า ร้านดัง แล้วก็ สามพัน บาทที่ร้านอื่นๆได้นะคะ ส่วนใครที่ต้องการรับเป็นคูปอง Starbucks นะคะ หรือว่า Tops Supermarket เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เราก็จะต้องใช้จ่ายที่ สิบห้า ร้านดังเนี่ยรวมแล้ว ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายที่ร้านข้างนอกอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูบัตรเครดิตที่ให้ cashback ในหมวดการเติมน้ำมันกันบ้างค่ะ บัตรใบแรกเลยนะคะ ก็คือบัตร ICBCHoroscope ใบนี้นะคะ ซึ่ง Fresh เนี่ยเพิ่งจะรีวิวบัตรใบนี้อัปเดตโปรล่าสุดของเขาไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ก็คือเขาจะให้ cashback สูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ปั๊มน้ำมัน เมื่อมีการใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ขั้นต่ำ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยเขาจะ cap เงินคืนของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งถ้าจะเติมให้คุ้มที่สุดนะคะ ก็คือการแบ่งเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาท สองครั้งนะคะ เราก็จะได้รับ cashback สูงสุดเต็ม max ของเขาพอดีค่ะ นอกจากการได้รับ cashback หกเปอร์เซ็นต์ ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ บัตรใบนี้เนี่ยยังให้ cashback สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะที่ร้านอาหารนะคะ เมื่อเรามีการใช้จ่ายขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการรับประทานอาหารนะคะ เฟชก็คิดว่าถ้ายอดเกิน หนึ่งพัน บาท ยังไงใบนี้ก็คุ้มที่สุดในตอนนี้ค่ะ ใบถัดมานะคะ เป็นบัตรเครดิตที่ให้ cashback ที่ปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ใช้บัตร ICBCHoroscope ก่อนหน้านี้แล้วยังไม่เพียงพอในการเติมน้ำมันแต่ละเดือนนะคะ ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือบัตรเครดิต CitiMercedes ใบนี้ค่ะ บัตรใบนี้นะคะจะให้ cashback สามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ปั๊มน้ำมันทั่วประเทศค่ะ โดยขั้นต่ำในการเติมน้ำมันต่อ sales slip ก็อยู่ที่ แปดร้อย บาทเหมือนกันนะคะ โดยเขาจะมี limit ในการให้ cashback นะคะ อยู่ที่ยอดการใช้จ่าย สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ รวมกันทั้งบัตรหลักแล้วก็บัตรเสริมเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นบัตรเครดิตสาย cashback ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยค่ะ โดยเขาได้ออกแบบโปรโมชั่นบัตรมาเนี่ยได้ไม่ทับลายกับบัตรใบอื่นๆที่มีก่อนหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งบัตรใบนี้นะคะก็คือบัตรเครดิต Aeonwellness ค่ะ บัตร Aeonwellness นะคะ เขาจะให้ cashback ในหมวดการใช้จ่ายที่โรงพยาบาลนะคะ สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านขายยา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่หมวดประกันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เขาจะ limit ในการให้ cashback อยู่ที่ สองพัน บาทต่อรอบบัญชีนะคะ ใบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นใบใหม่นะคะที่ Fresh เนี่ยที่เป็นสาย cashback รู้สึกว่าเราก็ชอบมากแล้วก็ควรจะต้องมีพกติดเอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด เจ็ด ใบจาก สิบ ใบแล้วนะคะ ที่เฟชจะรีวิวในวันนี้ค่ะ ซึ่ง เจ็ด ใบแรกนะคะเฟชก็คิดว่าเป็นบัตรเครดิตสาย cashback ที่เราควรมีมากๆนะคะ แล้วก็หลายๆใบเนี่ยเป็นบัตรที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่แล้วก็ให้โปรที่ดีมากนะคะ ตอนนี้นะคะยังเหลืออีก สาม ใบนะคะ สาม ใบที่เหลือเนี่ยก็เป็นบัตรเครดิตที่เปิดตัวมาสักพักแล้วนะคะ หลายๆคนก็คงจะได้ใช้แล้วก็คุ้นเคยกับโปรของเขาดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นบัตรที่เฟชเคยรีวิวเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือบัตรเครดิต Citi Cashback ใบนี้ค่ะ บัตรใบนี้นะคะเป็นบัตรสาย Cashback ที่เฟชเนี่ยก็ได้เริ่มต้นใช้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะอยู่ที่การให้ Cashback สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราไปใช้ที่รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็ที่ร้านคาเฟ่อเมซอนค่ะ แล้วก็ยังมีการให้ Cashback สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ Grab เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ Watsons นะคะ ซึ่ง Cashback สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่าเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีการใช้จ่ายในร้านเหล่านี้เป็นประจำนะคะ ก็ยังควรมีบัตรใบนี้อยู่ค่ะ ส่วนการใช้จ่ายอื่นๆของเขานะคะ เขาก็จะให้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะใบถัดมานะคะก็คือบัตรเครดิต ที ที บี So Smart ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะบัตรก็จะเป็นหน้าตาแบบใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าของ Fresh เนี่ยยังเป็นบัตรรุ่นเก่าตั้งแต่สมัยเป็น ที เอ็ม บี นะคะ บัตรใบนี้นะคะเป็นบัตรเครดิตสาย cashback ที่ Fresh เนี่ยมีตั้งแต่ตอนที่เริ่มใช้บัตรเครดิตใหม่ๆเลยค่ะ โดยบัตรใบนี้นะคะเขาจะให้ cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืนเข้ากับบัญชี Nofix ของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าโปรโมชั่นของบัตรเครดิตใบอื่นๆที่ Fresh รีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะดีกว่าบัตรใบนี้นะคะ แต่ว่าจุดเด่นของบัตรใบนี้เนี่ยก็สำหรับ Fresh เนี่ยคิดว่ายังมีอยู่ สอง ข้อหลักๆนะคะ ก็คือเป็นบัตรที่ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยที่อยากจะเริ่มต้นใช้บัตรเครดิต สามารถใช้ได้อย่างสบายใจค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถเข้าไปทำรายการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สาม เดือนได้ทุกยอดที่เกิน หนึ่งพัน บาทด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากเริ่มต้นใช้บัตรเครดิตนะคะ อันนี้ก็เป็นใบที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นเหมือนกันค่ะ บัตรเครดิตใบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เฟชคิดว่าสาย cashback ควรจะมีนะคะ ก็คือบัตรเครดิต scbjcb ค่ะ แปลกใจไหมคะว่าทำไมเฟชถึงแนะนำบัตรใบนี้ ทั้งๆที่บัตรใบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นบัตรสาย cashback เลยนะคะ แต่ว่าจากปีที่ผ่านมานะคะเฟชก็เห็นว่าบัตร scbjcb เนี่ยเขาคอยมีโปรโมชั่น cashback นะคะ ให้เราสะสมยอดแล้วก็ได้รับเงินคืนมาอยู่หลายครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นโอนินะคะ ที่เขาก็มีมาถึง สาม ซีซั่นแล้วนะคะ ให้ cashback สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเมื่อตอนช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นในการสะสมยอดใช้จ่าย แปดหมื่น บาท ได้รับเงินคืน สี่พัน บาทด้วยค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเพิ่งได้รับเงินคืน สี่พัน บาทกันไปสดๆร้อนๆนะคะ อันนี้นะคะถ้าเทียบเป็นเงินคืนเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเฟชก็คิดว่าเป็นการให้เงินคืนที่สูงค่ะ และตัวบัตรใบนี้นะคะเขาก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพด้วยนะคะ แถมยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆของ เจ ซี บี ด้วยค่ะ เฟชก็เลยคิดว่าใครที่เป็นสาย cashback นะคะ ถ้ามีบัตรเครดิตใบนี้พกติดเอาไว้นะคะ ก็ไม่เสียหายค่ะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตนะคะ เขาคงจะมีโปร cashback มาให้เราได้สะสมยอดใช้จ่ายกันอีก เพื่อที่ได้รับเงินคืนอย่างแน่นอนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับบัตรเครดิตทั้ง สิบ ใบที่เฟชคิดว่าสาย cashback ควรจะมีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ซึ่งแต่ละใบนะคะก็จะมีโปรโมชั่นแล้วก็จุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตครบทั้ง สิบ ใบตามที่เฟชรีวิวนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เลือกจากการใช้งานของตัวเองมากกว่าค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีบัตรเครดิตเหล่านี้อยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าชอบใช้ใบไหนชอบโปรอะไรกันบ้างค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage freshmoney นะคะแล้วใครที่ชอบเรื่องบัตรเครดิตก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตทั้งใน Facebook นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ Open Chat ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ